โย่มึงใครเนี่ยอ๋ออ๋อสวัสดีครับคุณเป็นใครเหรอครับอ๋อคุณผู้ชมที่ดูช่องผมและกดติดตามช่องผมนี่เองอ๋อวันนี้ผมมาเล่นเกม Call of Duty กันนะครับเออกูจะเสียงเสียงแบบนี้ทำไมเออใช่ไหมโอเค ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมเองนะครับเชฟนายวันนี้เรามาเล่นเกม Call of Duty กันนะครับบางคนอาจจะได้เห็นที่คลิปผมลงไปแล้วก็คือคลิป ที่ผมถึง top แปดพันของ ก็คือ rank Legend นี่แหละหรือ top แปดพันนี่แหละ ดูชมผมชอบ rank ชอบเรียกว่า rank อันนี้มากกว่า top แปดพัน โอเค ซึ่งวันนี้ผมมาทำภารกิจอันนี้ ผมคิดว่าผมจะมาทำภารกิจอันนี้ แต่ผมคิดว่าเอาไว้ก่อนดีกว่า <laughs> เพราะมันน่าจะคำนานมาก ผมก็เลยคิดว่าเอาไว้ที่หลังก่อน ผมก็เลยคิดว่า วันนี้ คือผมไม่ได้อัดคลิปไอ้นี้มานานแล้วเล่นโหมดใหญ่เออเล่นโหมดใหญ่เนี่ยเออ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวละครแป๊บ โอเคซึ่งผมจะเล่นเป็นโหมด ยี่สิบ ยี่สิบต่อยี่สิบนะครับ คุณผู้ชม อ้อผมลืมอะไรจะบอก สาเหตุที่ ที่อ่ะผู้คนอาจจะมองเห็นคอมเมนต์ที่มันมีไอ้เนี่ยคำหยาบนะครับ ก็คือมันมี ผู้ใหญ่ปากดีนะครับ มาด่าช่องผม อ่ามาด่าช่องผมใช่ไหม ก็หลายครั้งแหละ คือ ตั้งแต่ที่เขาด่าเขาด่า ช่องเขาด่าที่ไหนวะ เขาด่า คลิปนี้นะครับแต่ ผมลบออกไปแล้ว ค่ะ ผมลบออกไปแล้ว ซึ่งเขาเหมือนเขาจะยังไม่เลิกนะครับ เขามาด่าผมต่อที่นี่ท็อปแปดพันของประเทศไทยแล้วเว้ย เขายังไม่เลิกด่าผมเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยดูมัน อ่ะไอ้หาย ใช่ผมลบแบบ นี่ผมลบไปหมดแล้วไงลบแบบลบหมดลบแบบเมียแล้วมั่งลบให้หมด คือลบเลยลบจากที่คอมเมนต์อะ ไม่ให้ดูไม่ให้คอมเมนต์ ใช่ ทำไมนั่นแหละ เดี๋ยวผมลบไอ้พวกคอมเมนต์ดีกว่า เดี๋ยวผมแค่ลบเฉยๆนะ เฮ้ยอันนี้มันนี่เนี่ยวะ เออมันลบบอลยังไงวะ อันนี้นี่นะมองผม แค่ความคิดเองนะ เฮ้ยอันนี้อันนี้เพิ่มผมเองนะครับที่ช่วย ไปลบเฉยๆอ่ะ ซึ่งเขาด่าคลิปตั้งแต่อันนี้แหละซึ่ง ผมก็ไม่รู้ตอนเขามาด่าผมทำไมเขาอยู่ดีเขาก็มาด่าผม ใช่อยู่ดีเขามาด่าผม ซึ่ง อาจจะเห็นในสมัยก่อนเนี่ยแต่สมัยนี้ผมลบออกไปแล้ว สมัยปัจจุบันผมลบออกไปแล้ว โอเคเราเข้าเรื่องมากันต่อ มามาเล่นกันเลย อันนี้สาเหตุที่ผมไม่เล่นโหมดนี้ซึ่งมันมีใช่ป่าวว่าที่เขามี เจสกินอะใช่ปะ นี่นี่นี่ ที่เขามาแจกฟรีแล้วทำไมผู้คนแปลกใจว่าทำไมพี่ไม่เล่นหรอครับ สาเหตุอย่างแรกเลยผมเล่นไม่เป็น ถึงผมจะอยู่ top แปดไปก็แบบ top แปดของประเทศไทยก็จริงแต่ผมเล่นไม่ค่อยจะเป็นไง จะเล่นดีวะเอาไว้คลิปหน้ากันนะคลิปหน้าก่อน เออคลิปหน้าดีกว่า ใช่ไหมไปคลิปหน้าเอาไว้คลิปหน้ากัน นะ คลิปหน้ากันนะคุณผู้ชม ทุกคนอาจจะแปลกใจผมทำไมผม ค่อนข้างลืมเปิดไมค์สาเหตุแรกเลยไอ้พวกคลิปที่อะไรนะคลิปสั้นอะเออ พวกคลิปสั้นอะแล้วก็จะมี บางคลิปที่ผม อะไรนะที่ต้องไปอัดใน ไม่ได้อัด TikTok ดิไปลงนู่นนี่นั่นนะ แล้วบางครั้งผมลืมเปิด แบบมันมีบางคลิปที่ที่มันจะปิดไมค์อะอย่างเช่นคลิปแรกๆอะคลิปแรกคลิปสองคลิปสามอะเออ นั่นแหละ พอเห็นนะผมก็เลย ส่วนใหญ่ก็ไอตอนช่วงแรกๆอะผมก็ยังไม่รู้หรอกมันเปิดไมค์ได้ไง เพราะว่าผมเล่นมันเป็นไอ้นี่ไงแท็บเล็ตผมก็ไม่รู้มันเปิดยังไง และสาเหตุที่ผมมาทำช่อง YouTube ก็เพราะว่า คือผมอยากมีรายได้ใช่ ผมอยากมีรายได้ไงอยากมีรายได้เสริม แบบช่วยพ่อแม่ อย่างนั้นนี่แหละ ผมเลยหันมาทำคลิป นะ นะ ไปเรามาเล่นโหมดใหญ่กันเลย ยี่สิบแต่ยี่สิบ มาหรือเล่นโหมดนี้มีวะ โหมดแรงปกติเอาเล่นโหมดแรงปกติแล้วกัน เดี๋ยวคลิปยี่สิบเอาไว้คลิปสองแล้วกัน อันนี้ถ้าเกิดมีเสียงกรี๊ดก็ขออภัยด้วยนะคือเสียงน้องผมเอง เดี๋ยวผมขอได้เปลี่ยนเป็นนี้กัน โอเคแล้วก็ไปเริ่มกันเลย let's go อันนี้ผมเล่นแบบทีมนะ ชาวเลิกกี้ได้แล้ว ถ้าอันนี้ไม่ชอบก็เปลี่ยนเอง มาทุกคนได้เริ่มเกมแล้ว อันนี้ก็จะรอผู้เล่นเขาเข้ามากันก่อนนะ ไม่รู้มันต้องเป็นใจทำไมตัวคอผมหายแล้วไอ้พวกนี้หาย ซึ่งมันกำลังรีอยู่ ถ้ามีเสียงเกมขออภัยด้วยนะ ผมตัดเสียงน้องไม่เป็นนะ ขอตัด ขอโทษด้วยเพราะผมตัดต่อไม่เป็นนะ ผมตัดต่อไม่เป็น ผมตัดต่อไม่เป็น เดี๋ยวก็รอผู้เล่นของเขามากันครบกัน ซึ่งอันนี้มันถึงร้อยคนไง ซึ่งต่างกับ Free Fire ที่มันมีแค่ห้าสิบคนแต่อันนี้มีหนึ่งร้อยคน แต่ไม่ครบหนึ่งร้อยคนก็นี่ก็จะเป็นนี้เนี่ย อันนี้คุณอาจจะต้องแปลกใจนะ ทำไมแรงผมกากในแรงใหญ่ เพราะว่าผมไม่ได้ดันไง ผมดันแต่แรงไอ้นี่ไง นะถ้าที่มันเป็นแบบไอ้เนี่ยเออห้าห้าเออ ผมดันแต่แรงนั้นแหละ มันก็ไม่รู้ว่ามันจบไปไง ผมก็เลยชอบ ประมาณนั้น มาเล่นเกมแล้วไปกันเลย let's go มาเริ่มเกมแล้วทุกคน อ้าวชี้ทำไมชาว มา เหมือนเบอร์หนึ่งซึ่งเบอร์หนึ่งก็คือหัวแหละ ก็ธงได้ เออธง <laughs> โอเค มา เดี๋ยวผมแยกเลยแล้วกัน ถึงแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้ว หรือโหมดใหม่เปล่าวะจำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นโหมดใหญ่นานเลย ถ้าเล่นทีก็รู้สองสามสัปดาห์ มา มา ผมอยากได้ปืนที่ผมเล่นประจำ ก็คือปืนที่ทุกคนเห็นประจำ ที่มันเป็นปืนที่หน้าล็อบบี้นั่นเออ ผมอยากได้ปืนนั้นมากกว่า มันคือปืนลูกรักผมไง เอากูเห็นบางคลิปที่ผมเล่นคอมพิวเตอร์แล้วมันเป็นปืนไอ้นั่นปืนแล้วนั้นใช่ไหม อันนั้นน่ะมันเป็นปืนสำรองผม อันนี้มันเป็นปืนหลักผมไงไอ้อันนั้นน่ะที่มันอยู่หน้าล็อบบี้ผมจำชื่อมันไม่ได้ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปยาวนะ ดูทรง โอเค เอาแบบนี้ดีกว่า ทุกคนเห็นไอ้นี่ไว้ได้โอเค เหมือน Free Fire เลย แต่แค่ไม่มีไอ้นี่สไลด์ ตอนนี้ผมก็หาคน เอ้ยไงเจอคนแล้ว เห็นไหม เห็นไหมนี่มันใครนี่ ใครเนี่ย มันใครเนี่ย ว้าว ไป ว้าว ไม่ดูเลย ผมแค่กระบอกเดียว ผมต้องการสองกระบอกอะโอ้โห สวยไป ผมไม่ดูเลย โอ้ ไปไปไปไอ้สิ่งนี้ที่ผม ไปเมื่อกี้ก็คือที่อัพก่อนเนี่ยคือมันจะมีเกาะด้วย คือมีเกาะสูงสุดถึงสองแล้ว อ่าเชีย มันเรียกไป มันขอฆ่าคนก่อน โอ้ยอยู่นี่ สวยตาย อยู่ไหนผมอะ สวยตาย มันมีสองคนเนี่ยสองคนเนี่ย ที่คนนึงอยู่ไหนอะ หาก่อน เอาปืนลองมาปืนลอง เอออยู่ไหนอะไอคนนึงอะลอยเท้าขึ้นอะ อยู่ด้านล่างปะ ว่าข้างบนรู้สึกว่ามันจะไม่มี เนี่ยตรงนี้ปะ เข้าไปได้ปะตรงนี้ไม่เคยลองดูก่อนแต่เปิดเข้าได้ โอเคเข้าไปไม่ได้ แต่เมื่อกี้รอยเท้าขึ้นใช่ไหมทุกคนก็เห็นนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้เหี้ยปืนโคตรเบาเลย <laughs> ปืนกลดีกว่า ปืนกลง่ายสุดแล้ว เอาสไนเอาสไนมาก่อนสไนสไน โอ้ไม่มีกระสุนเลย เอามาโอเค อ่าเกมเกมเกมโอเค เท้าไม่ต้องกรีด สาเหตุที่ผมหาคลิปก็คือบอกไอ้นั่นเนี่ยที่มาบอกว่า ผมนั้นคือมันมีครั้งหนึ่งอะที่ ยังไงนะมันด่า มันด่าเกมที่ผม Call of Duty ก็คือเกมลูกหลักผมเนี่ย มันด่าว่า เกมอะ Call of Duty อะปัญญาอ่อนผมก็เลยไม่ไหวนี่แหละ ก็เลยสวนกลับไปไปซึ่งผมก็ลบไปแล้ว ไม่อยากเจอช่องมันเดี๋ยว ผมก็จำช่องมันไม่ได้ละ มันช่องเลย โอเคได้ เดี๋ยวบ้านผม save ไปอยู่ซึ่งเดี๋ยวผมเอาไว้ตอนท้ายคลิป นะ <laughs> ผม save ไว้อยู่ เออ save คลิปไว้ เอาถือบิโต้บิโต้ เฮ้ยเดี๋ยว snipe เฮ้ยเนี่ย snipe snipe เป็นแบบยังไงอะพื้นฐานเออ มันเป็นแบบเนี้ย เออแบบนี้ค่อยชอบหน่อย ถ้าผมอยากเล่นหมวดเนี่ยหมวดรถถัง แต่หมวดรถถังแบบสมัยก่อนมีหมวดรถถัง อุ้ยอันนี้ได้เลยเนี่ยปืนนี้ก็ชอบมาเลย ใส่ที่ทำเหมือนปืนกลเลย <laughs> ตามเน็ตก็แรงอีก คือเหมือนปืนกลเลยอะตามเน็ตก็แรงเออ ใช่แม่ทำไมผมผมชอบ แต่ปืนลูกลับผมอะมันยิงเร็วมากอะเร็วกว่าไอ้ปืนนี้ ปืนที่ผมถือเนี่ยเออมันเร็วกว่าอีก แถมคือตามมีดแรง เดี๋ยวผมรอดูก่อน ว่ากล่องจะมาโอ๊ยกล่องยังไม่มาเลยกล่องสีม่วงมันคือมันมีแบ่งแยกกันระหว่างกล่องสีเขียวกับกล่องสี ม่วง ใช่มีสองกล่อง ซึ่งกล่องสีม่วงอ่ะมันต้องเราต้องไป save จาก ล็อบบี้ก่อนเพราะว่า อันนี้มันเป็นแบบเลือกปืนไงเออ แต่ถ้ากล่องสีเขียวมันก็นี่ไงมันมากล่องสีเขียวก็จะเป็นแบบพวกไอ้ดอมนั่นแหละมันก็สุ่มปืนไปเรื่อยๆแหละซึ่งก็มีแต่ปืนดีๆ แต่บางครั้งอาจจะไม่มีที่ไม่ชอบไง เรามีบางปืนที่เราชอบบางปืนเราไม่ชอบ แต่ติดอยู่นี่ นี่ไงไปเลย ไม่น่าขับมอเตอร์ไซค์เลย เมื่อกี้เจอรถสิบล้อแล้ว <laughs> คือสาเหตุที่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบขับมอเตอร์ไซค์เพราะว่ามันขับลำบากสำหรับผมนะมันขับลำบาก แล้วมันขับลำบาก ถ้าสำหรับแบบบางคนที่ชอบขับมอเตอร์ไซค์อาจจะบอกว่าขับง่ายซึ่งอันนี้ไม่ต้องบอกนะขับง่ายขับยาก อันนี้มันแล้วแต่คนแต่สำหรับผมมันขับยาก นี่นะผมมีปุ่มแบบนี้แล้วนะมันยังขับยากเลย สมัยก่อนแต่ผมขับบ่อยอะ มันใส่ที่ผมขับบ่อยเพราะว่าผมชอบแบบนี้มันยกล้อไงเฮ้ยมีคนต่อยกัน ก็ตายห่าแล้วหนึ่งเอาอุตส่าห์จะได้คิวแล้วโอ้ เพื่อน ไปไปไปกันต่อไปกันต่อทุกคน แหม ใส่ทองมึงก็ลงมอนิฟาย จากใจไอ้ชิบหาย เกือบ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 ทุกคนเห็นไหมโอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ทุกคนเห็น เมื่อกี้ผมเห็น ใช่นั่นก็คือคน แล้วมันคนจริง จะอย่ามาล้อเล่นกับดามุนนะ นี่อย่ามาหนึ่งหนึ่งกับพี่นะครับใช่แล้วผมก็กากเพราะว่าผมไม่กล้าไปหนึ่งหนึ่งกับคนดังแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเนี่ยปืนโปรผม แต่ไม่ใช่แบบ โอ้ยเช็ด ไม่ผมตาย ผมล้อมอย่ามาล้อเล่นกับดามุนนะ อย่าอย่าอย่ามึงไปทางไหนกูไปทางนั้น อย่าอ้าเพื่อนมาช่วยหน่อยเออตายห่า ไม่ผมตายทุกคนเพราะมันเล่นลุม ใครจะไปชุบเนี่ย เบอร์สามจะไปชุบนะทุกคน เบอร์สามเขากำลังดูอยู่ ถ้าซึ่งใน Call of Duty มันจะไม่มีตู้นะปีแบบตู้ซื้อเออ มันจะไม่มีนะ มันมีแต่เป็นถ้าอยากชุบเพื่อนก็ต้องเราก็ต้องใช้เหรียญนี่แหละซึ่งมันเป็นจำกัดเวลาซึ่งเราก็ต้องรีบไปชุบเพื่อนใช่ แล้วคือเบอร์ เบอร์สามเขาตั้งอะไรอยู่วะ เพื่อนไปชุบหน่อยเร็วเร็วเพื่อนชุบหน่อย เพื่อนเพื่อน เพื่อน เห็นกูปะเนี่ย แต่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่เหมือนจะรีบรีบไปเลย สวยยิงเลยยิงเลยค่อยๆยิงเพื่อนเดี๋ยวตายห่า ไม่เหลือเวลาอีกแค่สองนาที ค่อยเขาหนีแล้วทุกคน เดี๋ยวยี่เขาหนีไปแล้ว เดี๋ยวไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ยเพื่อนด้านหลังด้านหลังเพื่อนบอดเปล่าวะเอาอันนี้มันมีบอดกับคนได้ไง ซึ่งผมยิงไปสองตัวก็คือคนหมดเลย เพราะว่าอันนี้ผมยังแรงไก่ยังก็เลยจะเจอ อืมรอทีสแกน แล้วสแกนแล้ว yes โอเคต้องรออีกยี่ รออีกยี่สิบห้าวิ ถึงจะผมจะเกิดอันสามารถเปลี่ยนเราก่อนได้นะซึ่งผมขอเปลี่ยนด่วนเลย ผมขอเปลี่ยนเป็น เอ่ออะไรดีวะอันนี้แล้วกัน มาเกิดแล้ว yes sir เฮ้ยทุกคนตอนนี้มีรถถังว่ะ เย้ นี่มีรถถังสองคันอืมแบบหนึ่งจะมีรถถังสองคัน ใช่เปล่าวะเข้ามาคำมันก็มีสาม มีอ่ะถ้าโชคดีอ่ะเออถ้าแบบนั้นไหนโชคดีก็คือจะมีสามคันแม่ไหนที่โชคแล้วก็จะมีแค่สองคันนั่นแหละเออ แต่ผมที่เจอสุปลายสุดก็มาครั้งหนึ่ง <laughs> หนึ่งคันอะบางครั้งแบบไม่เจอเลยอะเออ ผมขออนุญาตหารถอ้าวชิบหาย อย่ามาล้นลิงกับน้ำมุน โอ้ยเชี่ยเบอร์สี่ตาไม่ เก็บของเก็บของเก็บของเร็ว มันดิมึงอยู่ไหน วะไม่ปืนดิชิบหายเลย โอ้โหมันสมหน้าสมหน้า โอ้โหปืนนี่ยิงเร็วชิบหายเลย เร็วกว่ามินิอูซี่อีก <laughs> มาตามหา ไม่แต่ผมอยู่ไกลมากเลยที่ผมจะไป แต่เบอร์สามอยู่ใกล้เบอร์สามต้องไปช่วยเพื่อนอีกแล้วเยี่ยม ถ้าผมหารถอยู่นะแต่ผมหารถไม่เจออะเออ อันนี้สี่ร้อยอันนี้ก็สี่ร้อยอันนี้ไกลโอเค แต่เหมือนจะมีฮอนะเนี่ยมันเป็นลูกศรเลย เฮลิคอปเตอร์ ซึ่งมันจะขยับได้ ซึ่งอันปกติเพราะเกิดมันเป็นอะฮอแบบปกติ อะไรแต่ผมสมมติให้อันดูได้นี่นี่นี่อันนี้จะไม่ขยับ แต่นี่มันก็ แล้วก็ถูกทำลาย ถ้าทุกคนแปลกใจว่าไอ้ฮอยินถ้ามันหายก็แสดงว่ามัน ก็พังใช่มันพัง ก็ก็เหมือนระเบิดไปแล้วเออมันก็จะหาย มันมีเสียง รถมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็พยายามมาตรงผม โอ้ยไม่ตัวเดิมเลยทุกคนใช่ไหมใช่ไหมตัวเดิมเลยเนี่ยใช่ปะ โอ้ทุกคนตัวเดิม เนี่ยทุกคนตัวเดิมเลยอะ ใช่ป่าวะผมไม่รู้เอ้ยฮอฮอมึงจะไปไหนอีฮอ ไม่ ผมตายสองรอบ ตอนนี้ก็เหลือแค่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม ผมน่าจะไปอยู่กับเพื่อนนะเนี่ย ใครได้ชุบอ้ายหน่อย สวยเลยเพื่อนไปชุบหน่อย โอ้ยเชียดมีคนนึงเขาขับรถถังแล้ว เบอร์สี่ชุบหน่อยก็ได้โอ้โหเบอร์สี่มันไปหา เบอร์สี่ อะไรคุณชื่อล้มเหลวคืออะไรอ่ะ อ้าวเชียร์แล้วโอ้เร็วเร็วเพื่อนเพื่อนคุณชีพเร็ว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 คุณชีพจะล้มเหลวแล้ว เพื่อนเพื่อนไปชุบกูก่อน ไม่คุณชีพจะล้มเหลวแล้ว ไม่ เบอร์หนึ่งไปชุบก่อนเบอร์หนึ่งไปชุบก่อนไปชุบก่อนชุบก่อน โน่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 จะล้มเหลว ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามสวยสวยสวย จุ๊บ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  สวย โอ้รอดเลยรอดเลยเย้ทุกคนผมรอดแล้ว โอ้ชิบหายเกือบ เดี๋ยวผมเอานี่ไปด้วยเอานี่ดีกว่าโดน อู้ทุกคนผมเกือบหลีว่าเมื่อกี้ อู้เสียว เสียวผมอยากขับรถถังเป็นมักส่วนใหญ่ โอเคทุกคนผมเกิดแล้ว yes sir ผมเกิดแล้ว yes sir แล้วผมมาเกิดที่ไหน ผมมาเกิดที่ตรงไหน ผมจะไปหารถถัง ผมจะขับรถถัง ซึ่งมันก็ถึงตอนนี้อันนี้ถึง ถึงแบบพอดีเป๊ะด้วย แต่ผมติดอยู่นั่นนี่คือผมไม่มีปืนไงมีแต่ปืน โง่ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเก็บอะไรต่อ ตอนท้ายเกม เดี๋ยวง่ายเลยไปหาคนไล่ล่าต่อ เรื่องก็คือการขับรถถังซึ่งสำหรับผมมันง่ายนะสำหรับบางคนอาจจะยาก พึ่งรถถังมันเลี้ยวช้ามากและคือบางคนอาจไม่ชอบเลยด้วยซ้ำ ใช่เราคนขับรถถังนะเพราะว่ามันบังคับยากอยู่เรื่องนึงก็คือ อีหมุนเนี่ย คือถ้าเกิดจะยิงมันยิงหนังเฮ้ยอย่างนั้นก็ผ่านมาแล้วเก็บปืนก่อน นี่อันนี้คือปืนลูกลาผลซึ่งผมก็ไม่มีกระสุนช่างมันทำเดี๋ยวผมมาหาเก็บตามล่าคนเลย ให้มาเก็บ โอ้โอ้ทุกคนชิบหายแล้ว โอ้เชิดโอ้เชิดโอ้เชิด โอเคทุกคนผมผ่านแล้วผมรอดแล้ว ผมเอาไปยี่สิบยี่สิบสองนาทีแล้ว คลิปนี้ไปครึ่งชั่วโมง เฮ้ยมันคน ขอจุ๊บจุ๊บหน่อย ทุกคนผมได้คนแล้ว ผมได้คน ไม่ตุฟรีใช่ไหม อ่ะสวย <laughs> ได้เจ็ดคิวฟรีฟรีด้วย <laughs> โอ้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะ ใช่ผมไม่ระวังอีกแล้วผมก็ตายห่าอีกแล้ว มาผมตายห่าสามรอบแล้วทุกคน มา ผมตาย ว่าผมต้องรับชมเพื่อนก่อน มาผมตายทุกคน กดออกได้ไหม โอเค ผมอ่านไม่ค่อยเข้าใจ แต่ทุกคนผมตายผมตายแต่ผมคิวได้กี่คิวนะผมคิวได้เจ็ดคิวโอเคอีนี่มันคิวได้สิบเอ็ดคิวแต่แล้วก็ไม่เคยตายด้วยนะอีนี่เบอร์ หนึ่ง เคเหมือนเบอร์สามกับเบอร์หนึ่งจะเจอคนนะ ถ้าเราทำมันขึ้น แล้วตอนนี้เขากำลังไล่ล่าคนกันอยู่ โอเคผมว่าต้องขอเพลงนี้ เพราะผมมันเล่นแค่ตาเดียวคือคลิปนี้มันยาวมากแล้ว <laughs> เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อ มากันเอาไปงง แต่ ทุกคนอาจจะบางสงสัยว่าพี่ยังไม่ได้ของหรอก ซึ่งผมยังได้ของแล้วก็ได้เล็กอยู่เหมือนเดิมซึ่งอันเนี้ยเล็กเนี้ยคือผมจะได้เล็กหรือไม่ได้เล็กอืมแล้วแต่เพราะว่าผมก็ไม่ได้ดันนี่อยู่แล้ว ไอ้นั่นแค่ต่อไปนี่ก็เป็นเรื่องอะไรวะ โอเค ไม่ มันมีท่าทางสมสำหรับผมนะผมคิดว่าไม่ค่อยยุติธรรม อีกเรื่องหนึ่งก็คือ แรงใหญ่มันจะได้ตัวละคร แล้วก็ได้ท่าทางแล้วก็ได้กระเป๋า ใช่ แล้วต่างกับที่ผมดันอยู่ตามปกติ ก็คือเล้งนี้ นะครับผม ใช่ รู้สึกว่าไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ ต่างกับไอ้เนี่ย อันนี้คือกรอบรูป สกินปืน ที่มันก็กากมากแค่ไม้กระบอง ชื่อเนี่ยชื่อสำหรับผมนะชื่อแบบมันดีสุดแล้วอะมันก็ มีแค่ นี้อ่ะ มันผ่านจริงมันผมแต่สำหรับผมอะบางคนอาจจะคิดว่าคุ้ม สำหรับผมมันไม่คุ้มไง โอเคงั้นก็ขอตัวลากันก่อนแค่นี้ครับบายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย